ผมกัปตันโลมครับวันนี้ก็พามานะครับลุยที่คลองโคนนะครับตอนนี้นะครับ มีการปรับพื้นที่นะครับ การดำเนินการนะครับเพื่อจะเปิดเป็นตลาดน้ำคลองโคนนะครับซึ่งตอนนี้มีมีมีงานสำเร็จไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเรามีหุ่นยนต์นะครับเป็นงานนะครับประติมากรรมเหล็กนะครับ อยู่ที่นี่ นะครับเป็นแนวนะครับแนว จินตนาการแนวสร้างสรรค์นะครับสาระมีอยู่ตอนนี้รอปรับพื้นที่นะครับ มาเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ ตรงข้ามกับปตท.คลองโคนนะครับ นะครับเราจะใช้ชื่อว่าตลาดน้ำคลองโคนนะครับ ควบคู่กับเมืองหุ่นยนต์นะครับใครนะครับเวลานะครับวันพักผ่อนนะครับพาครอบครัวมาเข้าฟรีนะครับชมฟรีหมด ในอนาคตเราก็จะเติมเต็มด้วยร้านค้าให้เหมือนตลาดน้ำที่อื่นนะครับ แล้วก็มีการสันทนาการนันทนาการนำหาสาระนะครับที่เติมความสุขให้กับคนในครอบครัวนะครับในยามว่างนะครับเดินทางมาพักผ่อนกันนะครับอีกสถานที่หนึ่งครับเรากำลังสร้างอันซีนนะครับขึ้นใหม่อีกที่หนึ่งในคลองโคนนะครับ ผมมาตามข่าวผมมาพบเจอแล้วผมก็มาร่วมในงาน ตกแต่งพื้นที่เขาด้วยครับกัปตันโลมครับ แล้วเราจะรายงานกันเรื่อยๆสวัสดีครับ ผมกัปตันโลมครับอาจารย์เบิ้มท่าแพรลมสำราญรัตกูนะครับ ก็ มาเชิญชวนกันครับ เพื่อนๆนะครับอตอนนี้นะครับ เรานะครับ เจ้านายเรียกเจ้านายแล้วกันนะครับ ผมมาเข้ามา อยู่ฝ่ายออกแบบนะครับตกแต่งปรับพื้นที่ นะครับของโครงการเมืองหุ่นยนต์นะครับหรือตลาดน้ำคลองโคนนะครับเพิ่งทำเปิดตลาดน้ำใหม่ ครับเราเปิดบริการแล้วนะครับ และการตกแต่งเราก็บริหารไปเรื่อยๆตอนนี้ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้นะครับอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับหรือใครมีคนรู้จักนะครับที่ต้องการหาที่จะค้าขายนะครับทำมาหากินนะครับเชิญชวนนะครับมานะครับมากัน นะครับมากันนะครับที่นะครับที่นี่เลยครับตอนนี้เราเราเรา ให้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 มาร่วมกันนะครับบริหารก่อนนะครับเรายัง ยัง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 ไม่คิดค่าค่าค่าเช่านะครับ ค่าเช่าพื้นที่นะครับการเข้าก็เข้าชมฟรีนะครับใครว่างนะครับหรือใครขับรถผ่านมานะครับอยู่ตรงข้ามปตท.คลองโคนเลยนะครับ นะครับเข้ามาชมฟรีครับหุ่นยนต์มีสิ่งที่ให้ดูชมมากมายนะครับหรือพาครอบครัววันเสาร์อาทิตย์มาแวะนะครับมาทานอาหารเอาข้าวอาหารมามาแวะมาพักผ่อนได้นะครับเพราะช่วงนี้โควิดนะครับในทีนก็ซาลงก็ นะครับแวะมาเที่ยวกันได้นะครับแล้วตอนนี้ นะครับใครนะครับที่ว่ามีคนนะครับรู้จักบอกต่อกันนะครับคนที่ ต้องการนะครับพื้นที่ในการจะทำมาหากินมามานะครับมาก็เชิญมาพักผ่อนนะครับ ทุกเสาร์ที่ก่อนได้เดี๋ยวมีที่พักให้นะครับมาวางขายของกันนะครับเพราะผมจะทำหลายโซนนะครับโซนของเก่าโซนพักเครื่องแล้วก็ค้าขายจิปาถะนะครับของกินของอะไรมาช่วยกันบุกเบิกคุณช่วยบุกเบิกนะครับคุณก็จะนะครับได้จองพื้นที่ทำมาหากินที่สวยก่อนเลยนะครับเพราะตอนนี้เราต้องการจำนวนคนมาวางขายของกันมากนะครับนะครับแล้วก็เชิญชวนคนมาเที่ยวกันนะครับเข้าฟรีนะครับเข้าฟรีตลอดแล้วก็มีโซนแกลเลอรี่นะครับภาพถ่ายภาพพิพิธภัณฑ์ นะครับเกี่ยวกับภาพถ่ายผลงานผมเพราะผมเป็นอดีตกรรมการสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยนะครับ ฝ่ายประกวดภาพวิจารณ์มานะครับก็มีโซนหนึ่งคือได้ ได้ ได้รับนะครับความอนุเคราะห์ให้ใช้ห้องหนึ่งในการแสดงผลงานนะครับก็มีของสะสมประดิษฐ์ประดอยนะครับในโซนนี้นะครับในในเมืองเมืองเมืองหุ่นยนต์ในตลาดน้ำคลองโคนนี่นะครับเป็นงานประติมากรรมที่ใช้ของเหลือใช้ของที่ว่าเออ นะครับของที่เราเราเราเขาเรียกไงเอ่ออาจจะมองข้ามนะครับเอามาสร้างผลประโยชน์สร้างประติมากรรมหลายๆอย่างไว้มีชิ้นงานอยู่เยอะนะครับแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะครับหุ่นยนต์ที่เอ่อ เอาไปตกแต่งบ้านแล้วก็มีบ้านน็อกดาวน์นะครับก็มีหลายอย่างสาระพื้นที่สิบห้าไร่นะครับแวะมาชมกันครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับเปิดแล้วนะครับฟรีนะครับเชิญชวนเพื่อนๆเฟสผมนะครับทั้งห้าเฟสเลยครับทุกเฟสเลยครับ นะครับรถมาเที่ยวได้แวะเข้ามาได้เลยครับ ตรงข้ามกับปตท.คลองโคนเลยครับอยู่ริมถนนเลยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันทางที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ แวะมาครับมามาเจอกันด้วยนะครับกัปตันลมรออยู่ที่นี่นะครับมาพบมาเจอกันได้เลย นะครับ เชิญชวนครับและใครต้องการที่ใช้พื้นที่ค้าขายช่วยบอกต่อเป็นกุศลนะครับชวนคนที่ว่าเขาเอ่อหาพื้นที่ค้าขายช่วงแรกนะครับอาจจะ ไม่ work แต่ผมมองรับรองว่าตลาดน้ำที่นี่เกิดจริงได้นะครับมองเห็นเลยนะครับอย่างเป็นสินแสด้วยนะครับทำนายไว้เลย นะครับเชิญชวนเลยนะครับ มากันนะครับช่วยช่วยบอกคนที่ค้าขายมีพื้นที่ให้ค้าขายนะครับเสาร์อาทิตย์นั่งรถตู้นะครับตรงหน้า บิ๊กบิ๊กซีเซ็นทรัลหรือตรงไหนก็ได้ครับบอกมาที่สมุทรสงครามนะครับมาโซนคลองโคนโดยตรงก็ได้หรือลงที่สมุทรสงครามมีรถสองแถวที่มาคลองโคนครับมาสะดวกครับนะครับช่วงนี้มาบุกเบิกกันเราเปิดทุกวันนะครับแต่เราเน้นเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าคนมาจะมาบุกเบิกช่วงแรกอาจจะไม่มีลูกค้าเท่าไหร่แต่มาช่วยบุกเบิกกันนะครับเรามีที่พักให้นะครับมีที่พักให้นะครับ โดยเฉพาะนะขายของเก่านะพักเครื่องนะครับมามามานะครับมามามาปักหลักกันก่อนนะครับมาเลือกพื้นที่กันก่อนนะครับช่วงแรกเราให้ฟรีก่อนนะครับเดี๋ยวช่วง การจัดการนะครับ นักท่องเที่ยวมากแล้วเราค่อยมาคุยกันในเรื่องค่าเช่าซึ่งเราให้อยู่ได้นะครับ ซึ่งช่วยคนจนจริงๆโครงการของ ผู้นำนะครับหรือเจ้าของพื้นที่เจ้าของ ที่ทำตลาดน้ำคลองโคนเนี่ยนะครับเน้นนโยบายช่วยเหลือคนนะครับ มากันนะครับเชิญกันนะครับติดต่อที่ผมก็ได้นะครับกัปตันโรมนะครับใครต้องการที่จะพื้นที่ทำมาหากินมาช่วยเบิกก่อนเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ต้องการ มีคนเที่ยวอยู่ครับแต่ว่าที่เขายังมาน้อยเพราะว่าเรายังขาดบุคลากรเรื่องลงของค้าขายนะครับเชิญครับติดต่อมาได้ที่ผมนะครับกัปตันโรมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้าครับแล้วว่ามาเราจะนำเสนอช่วงต่อไปนะครับในเฟซผมนะครับผมอาจจะนำเสนอเกี่ยวกับเมืองหุ่นยนต์แล้วก็ นะครับเกี่ยวกับตลาดน้ำของโคลนนะครับผมปักหลักอยู่ที่นี่แล้วนะครับได้งานสนุกเกี่ยวกับงานออกแบบงานนะครับศิลปะความชอบนะครับผมลุยนะครับเชิญเพื่อนครับใครอยากเจอตัวเป็นๆกัปตันโรมมาที่นี่ครับมาเที่ยวได้ครับเข้าฟรีครับ มาพักผ่อนได้ครับจะเป็นอันซีนแห่งใหม่เป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับ มาช่วยกันนะครับแวะมาครับสวัสดีครับกัปตันโรมครับนี่ก็กัปตันโรมนะครับ พามานะครับ ชมในสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ พื้นที่เรียกว่าคลองโคนนะครับซึ่งมีกะปิคลองโคนดังอยู่แล้วนะครับ อันนี้อีกแห่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสร้างเป็นตลาดน้ำคลองโคนนะครับเปิดแล้วนะครับเปิดบริการแล้วนะครับตอนนี้เราจัดสรรนะครับสิ่งที่ ให้คนได้เข้ามาชมดู นะครับ เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ชวนนะครับเพื่อนๆใครที่เข้ามาพักผ่อนนะครับฟรีนะครับฟรีนะครับ ซึ่งเรานะครับจะรวบรวมพ่อค้าแม่ขายสิ่งของนะครับมาจัดจำหน่ายนะครับ เลยเน้นเสาร์อาทิตย์แต่จริงเราเปิดทุกวันนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับพักผ่อนขับรถผ่านมาเข้ามาพักผ่อนนะครับ พาลูกพาหลานพาครอบครัวคนรักนะครับนะครับเอาอาหารมานั่งรับประทานได้เรามีพื้นที่รับประทานอาหาร นะครับจัดสรรอยู่มากมาย มีนะครับประติมากรรม นะครับเหล็กนะครับเป็นหุ่นนะครับหุ่นยนต์นะครับที่ออกนะครับเป็นรูปทรงนะครับที่น่าชมน่าดูอยู่ นะครับแล้วก็มีสาระเรื่องราวมากมายโดยเฉพาะ พื้นที่นี้เราเน้นนะครับเรื่องศูนย์ฝึกวิชาชีพทางด้านช่างเรื่องอาชีพนะครับ เราให้โอกาสนะครับคนหลายๆคนนะครับได้ มานะครับร่วมทำงานที่นี่ มาหาความรู้ที่นี่ซึ่งเราจะมีโครงการ นะครับเรื่อยๆนะครับหลายรูปแบบ นะครับช่วยเหลือคนที่อยากจะมีอาชีพอยากที่จะเอ่อใช้ฝีมือในสร้างสรรค์ นะครับ เราจะมีโครงการนี้ครับจากเจ้าของพื้นที่เจ้าของโครงการนะครับนโยบายนี้ซึ่งก่อตั้งมานานตอนนี้เริ่มต้นแล้วครับแล้วก็กระทำแล้วก็มีคนเข้ามานะครับทำงานอยู่จำนวนมาก ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ครับก็ตรงชื่อกับ นะครับ โครงการเขานะครับซึ่งมาจาก บริษัทศักดิ์สิทธิ์อลอยนะครับ นะครับก็ความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมกล้าการันตีได้มีคนนะครับมาสักการะบูชานะครับ มานะครับมา ได้โชคในสิ่งดีๆนะครับพุทธคุณจากพื้นที่นี้ไปมากอยู่นะครับ เพราะว่าบางคนยังไม่รู้ว่า เข้าได้นะครับเข้ามาชมได้ฟรีบางคนยังเพราะว่าเราเราเปิดให้ชมฟรีมานะครับเป็นปีแล้วแต่บางคนยังยังยังเขายังยัง เอ่อยังไม่ทราบเนื้อหาจริงตอนนี้นะครับ ก็มาแจ้งข่าวว่าเปิดให้ชมฟรีนะครับเข้ามาได้ฟรีเลยครับ นะครับเราให้เข้าฟรีนะครับแล้วก็มีสิ่งสักการะบูชานะครับให้เราได้สักการะบูชานะครับ ได้พุทธคุณกลับไปนะครับแล้วก็มีสาระ สาระนะครับเรื่องประติมากรรมเหล็กนะครับ มาให้ชมกันอยู่มากมายนะครับ ในพื้นที่นี้นะครับ ยังย้ำอยู่นะครับว่าเปิดบริการฟรีนะครับ แล้วก็เป็นอันซีนแห่งใหม่ในคลองโคลนนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมความสุขให้กับคนในครอบครัวทุกครอบครัวได้ครับเมื่อมานะมาเที่ยวกันนะครับหรือ นำอาหารนำอะไรมารับทานกันครับเรามีพื้นที่กว้างนะครับมีพื้นที่หลายโซนนะครับ มานะครับปิกนิกในครอบครัวได้นะครับ ความสุขแห่งใหม่ครับที่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองนะครับสมุทรสงครามครับคลองโคนนะครับแวะกันมาครับจากกรุงเทพนะครับไปเที่ยวชะอำไปเที่ยวไหนผ่านมาทางคลองโคนนะครับพักเหนื่อยครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีนะครับเรามีร้านเครื่องดื่มนะครับร้านกาแฟให้บริการซึ่งอนาคตเราก็จะมี สาระนะครับสินค้าของฝากของขาย นะครับ ให้ถือกลับบ้านนะครับซื้อกลับบ้านกันไป นะครับ แวะมาครับสมุทรสงครามนะครับย้ำคลองโคนนะครับตรงข้ามกับปตทคลองโคนนะครับ นะครับเข้าชมฟรีครับพื้นที่สิบห้าไร่กว่านะครับ เข้าชมฟรีนะครับหรือ หรือท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะ หาพื้นที่นะครับ ขายสินค้านะครับแสดงสินค้าโชว์สินค้านะครับ เราอนาคตเราเปิดให้นะครับให้เช่าแต่ตอนนี้เราให้มาทดลองนะครับเข้ามาร่วมกันฟรีก่อนนะครับมาดำเนินการช่วยกันนะครับ ให้นะครับเป็นสถานที่แห่งใหม่นะครับอันซีนแห่งใหม่ของสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ เป็นแหล่งที่ว่าช้อปปิ้งนะครับของถูกๆของพื้นบ้านนะครับและสินค้าต่างๆนะครับก็จะเรียนเชิญนะครับ ถ้าท่านสนใจในพื้นที่นะครับอยากจะ หาที่ค้าขายซึ่งนะครับปัจจุบันหายากมากนะครับมาบุกเบิกกันนะครับมาจับจองกันนะครับช่วงนี้เราให้ฟรีก่อนนะครับแต่อนาคตนะครับเราก็ นะครับค่อยนะครับมาคุยกันในเงื่อนไขที่ว่าอยู่กันได้อยู่กันสบายนะครับ มาก่อนได้พื้นที่สวยๆก่อนนะครับ นะครับเราเปิดตลอดนะครับ ทั้งอาทิตย์ นะครับแต่เราเน้นเสาร์อาทิตย์เพราะว่าวันหยุดคนที่ผ่านขับรถผ่านมาผ่านไปและเป็นแหล่งจุดพักนะครับที่สวยงามมากตรงนี้ พื้นที่นะครับทางเข้าเราเนี่ยนะครับที่จอดรถนะสะดวกสบายแล้วก็อยู่ติดกับถนนหลวงเลยครับเส้นที่เข้ากรุงเทพนะครับฝั่งนู้นนะครับเป็นเคนตักกี้นะครับแล้วก็เป็นปตทนะครับคลองโคนนะครับ นะครับเป็นเส้นทางหลวงเลยนะครับเดินทางมาสะดวกสบายนะครับเป็นอันซีนแห่งใหม่ของ ภาคกลางนะครับสมุทรสงครามนะครับ ในโซนหุ่นยนต์เราเรียกว่าเมืองหุ่นยนต์นะครับซึ่งมีมากมายให้ชมครับ เด็กๆชอบด้วยนะครับแล้วก็อนาคตจะมีตลาดน้ำคลองโคนนะครับมีการจับจ่ายมีการสินค้ามากมายให้ซื้อนะครับ
ครับ
ครับ ครับผมสนุกไหมครับ อ่าครับนี่ครับนี่คืออ่าหนึ่งสมาชิกที่ มานะครับมาเที่ยวในเมืองหุ่นเหล็กของเรานะครับก็ผมก็เลยทำรูปที่ระลึกให้นะครับ ให้ชื่ออะไรครับน้องอะไรครับ น้องอะไรนะ
เซล
อ๋อน้องแกครับผม ครับผมชวนเพื่อนมาเยอะนะครับผมโอเคเอาชวนเพื่อนมาเยอะครับ โอเคครับขอบคุณก็ครอบครัวหนึ่งครับที่วันนี้นะครับแวะมาเที่ยวนะครับที่ เมืองหุ่นยนต์นะครับตลาดน้ำคลองโคน นะครับความสุขครับเติมเต็มได้ครับ อันซีนแห่งใหม่ครับของสมุทรสงครามนะครับ พาลูกพาหลานนะครับมาพักผ่อนนะครับ นำอาหารนำเสื่อไม่ต้องนำเสื่อครับมีที่เรามีที่ให้นั่งทานครับ มานำอาหารนะครับนำครอบครัวนะครับชักจูงกันมาเที่ยวได้ครับทุกวันครับที่นี่เราเปิดทุกวันนะครับ แล้วก็อนาคตนะครับเราจะเพิ่มเติมนะครับเราจะเพิ่มเติมด้วยร้านค้านะครับของขายให้มีการช้อปปิ้งนะครับเรานำสินค้าถูกๆนะครับและโอท็อปนะครับ มามามาเปิดนะครับ บริการได้เลือกซื้อกันได้สนุกสนานการเป็นตลาดน้ำแห่งใหม่นะครับอันซีนแห่งใหม่ของสมุทรสงครามของกรุงเทพนะครับเรียนเชิญนะครับ อ่าครับ อ่าคลองโคนนะครับสมุทรสงครามตรงข้ามปตทคลองโคนครับสวัสดีครับ